ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจ ที่ชวนให้เราโอบรับความเครียดที่มีประโยชน์ เปลี่ยนมันให้เป็นพลัง จากหนังสือ Good Stress เครียดดีออก โดย เจฟ คราสโน เจฟ คราสโน นำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจว่า ความสบายในโลกยุคใหม่ คือสาเหตุสำคัญของปัญหาสุขภาพมากมาย และการนำความเครียดที่ดี หรือความท้าทายที่เราควบคุมได้ มาใช้ในชีวิตประจำวันในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงขึ้น เขาได้พูดถึง ห้า เรื่องสำคัญที่สามารถช่วยให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงและมีพลังได้ หนึ่ง คือเรื่องอาหารการกิน สอง การท้าทายร่างกายด้วยอุณหภูมิและแสง สาม การเคลื่อนไหวและการออกกำลังกาย สี่ การฝึกฝนจิตใจและอารมณ์ และ ห้า การสร้างความสัมพันธ์ เขาเน้นให้เราฝึกทั้ง ห้า เรื่องนี้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Hormesis ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางชีววิทยาที่ร่างกายหรือเซลล์มีการตอบสนองต่อความเครียดในปริมาณต่ำๆ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายและจิตใจของเราแข็งแกร่ง ยืดหยุ่น และมีสุขภาพที่ดีขึ้นจากภายในอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันด้วย และต่อไปนี้คือข้อคิดและการกระทำที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงจากหนังสือเล่มนี้ หมวดที่หนึ่ง เรื่องของการกินและอาหาร ลองจำกัดเวลาทานอาหาร แทนที่จะกินตลอดทั้งวัน ลองกำหนดช่วงเวลากินให้อยู่ในกรอบเวลา แปด ชั่วโมง ในช่วงที่เราตื่น และปล่อยให้ร่างกายได้พักในช่วงชั่วโมงที่เหลือ การทำเช่นนี้เปรียบเสมือนการปล่อยให้ระบบย่อยอาหารได้หยุดพัก และซ่อมแซมตัวเอง ช่วยปรับปรุงระบบเผาผลาญ และลดการอักเสบในร่างกาย กินพืชที่มีความเครียด เสริมความแข็งแรงในร่างกาย พืชที่เติบโตในสภาวะที่ไม่สมบูรณ์แบบ เช่นโดนแดดจัด ขาดน้ำเล็กน้อย จะสร้างสารพฤกษเคมีเพื่อป้องกันตัวเองขึ้นมา เช่น สารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และโพลีฟีนอล สารเหล่านี้เมื่อคนเรากินเข้าไป จะกระตุ้นกลไกป้องกันในร่างกายของเราได้เช่นกัน ดังนั้นการกินพืชที่ผ่านความเครียด ไม่ใช่ว่าตัวความเครียดนั้นดี แต่เป็นเพราะการตอบสนองของพืชต่อความเครียด ทำให้มันสร้างสารประกอบที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากขึ้น โอบรับความหิวเป็นครั้งคราว ความรู้สึกหิวไม่ใช่ศัตรู ในอดีตมนุษย์ไม่ได้มีอาหารการกินตลอดเวลา การปล่อยให้ท้องของเราว่างบ้างเป็นครั้งคราว คือความเครียดที่ดีชนิดหนึ่ง ที่ช่วยกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายนั้นกำจัดของเสียและซ่อมแซมตัวเองได้ ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูปลงบ้าง อาหารเหล่านี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สร้างภาระให้กับร่างกายและก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นความเครียดที่ไม่ดี มันจะบั่นทอนสุขภาพในระยะยาว การลดอาหารกลุ่มนี้จึงเป็นเหมือนการลดภาระที่ไม่จำเป็นให้กับร่างกาย หมวดที่สอง ท้าทายร่างกายด้วยอุณหภูมิและแสง ฝึกอาบน้ำเย็นหรือแช่ตัวในน้ำเย็น การให้ร่างกายสัมผัสกับความเย็นจัดในช่วงเวลาสั้นๆ จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทและหลอดเลือด ทำให้ร่างกายตื่นตัว ลดการอักเสบ และฝึกให้จิตใจรับมือกับความไม่สบายตัวได้ดีขึ้น ในแต่ละวันลองเริ่มง่ายๆ ด้วยการปิดท้ายการอาบน้ำด้วยน้ำเย็นจัดประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีก็ได้ ใช้ความร้อนช่วยขับของเสีย การอยู่ในที่ร้อนๆ ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ขับเหงื่อ และขับของเสียออกจากร่างกาย กระตุ้นการหลั่งโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ และช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายหลังทำเสร็จ ให้ร่างกายรับแสงแดดยามเช้า แสงแดดยามเช้าช่วยตั้งนาฬิกาชีวภาพของตัวเรา ทำให้สมองตื่นตัวและนอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืน การสัมผัสแสงธรรมชาติโดยตรงสัก สิบถึงสิบห้า นาทีหลังตื่นนอน จะส่งผลที่ดีอย่างมหาศาล หลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าก่อนนอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หรือทีวี จะหลอกสมองว่าเป็นเวลากลางวัน และยับยั้งการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ การทำเช่นนี้เป็นการสร้างความเครียดที่ไม่ดีต่อร่างกาย ทำให้ระบบประสาทแปรปรวน ดังนั้นลองงดมองหน้าจอก่อนนอนอย่างน้อย หนึ่งชั่วโมง หมวดที่สาม การเคลื่อนไหวและการออกกำลังกาย ออกกำลังกายในแบบที่ท้าทายแบบพอดี เลือกการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและรู้สึกท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็วสลับการเดิน การยกน้ำหนัก หรือการฝึกหนักสลับเบา การทำแบบนี้ในช่วงสั้นๆ เป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายปรับตัวและแข็งแกร่งขึ้น เดินเท้าเปล่าสัมผัสพื้นดิน การเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า ดิน หรือทราย ช่วยให้ร่างกายได้เชื่อมต่อกับประจุไฟฟ้าลบของโลก ซึ่งมีงานวิจัยที่ชี้ว่าอาจช่วยลดการอักเสบและความเครียดได้เป็นอย่างดี และเป็นวิธีง่ายๆในการกลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ทำลายความสบายด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย ชีวิตในยุคใหม่เต็มไปด้วยการนั่ง หากเรานั่งทำงานนานๆ ให้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย เดินไปมาหรือลุกนั่งทุกๆชั่วโมง เพราะการทำลายความต่อเนื่องของความสบายเรื้อรัง คือหัวใจสำคัญของสุขภาพที่ดี หมวดที่สี่ การฝึกฝนจิตใจและอารมณ์ ฝึกสมาธิและกำหนดลมหายใจ การทำสมาธิไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการฝึกสติและสังเกตความคิด โดยที่ไม่เข้าไปตัดสิน ส่วนการฝึกหายใจช้าๆ ลึกๆ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งช่วยดึงเราออกจากโหมดสู้หรือหนี มาสู่โหมดพักและผ่อนคลายได้ทันที สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เหมือนการฉีดวัคซีนให้กับร่างกาย เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจได้ โดยการเผชิญหน้ากับความท้าทายเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เช่นการเริ่มทำในสิ่งที่รู้สึกกลัว การลองผิดลองถูกกับเรื่องใหม่ๆ การศึกษาเรื่องใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน หรือไปในสถานที่แปลกใหม่ ที่เราไม่เคยไป กล้าที่จะมีบทสนทนาที่ยากลำบาก การหลีกเลี่ยงการพูดคุยในเรื่องที่อึดอัดใจ จะสร้างความเครียดเรื้อรังสะสมอยู่ภายใน การรวบรวมความกล้าเพื่อพูดคุยอย่างเปิดอกและให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม้จะมีความรู้สึกเครียดในตอนแรก แต่ผลลัพธ์คือการปลดปล่อยและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้น การอยู่กับปัจจุบันและลดการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสลับการทำงานไปมาอย่างรวดเร็ว การทำแบบนั้นสร้างความเหนื่อยล้าและความเครียดให้สมองอย่างมหาศาล ลองฝึกทำทีละอย่างและจดจ่อกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ จะช่วยให้เรารับมือกับเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น ฝึกยอมรับความไม่แน่นอน ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่เที่ยง การพยายามควบคุมทุกสิ่งคือที่มาของความเครียด ลองฝึกที่จะปล่อยวางและยอมรับว่าบางสิ่งนั้นอยู่เหนือการควบคุมของเรา การทำเช่นนี้ช่วยลดความวิตกกังวลและเพิ่มความสงบขึ้นมาในใจ หมวดที่ห้า การสร้างความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดี ความเหงาเป็นหนึ่งในความเครียดที่ไม่ดีต่อร่างกาย อาจจะนับว่าเป็นอันตรายที่สุด การให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เหมือนการได้ไปฟิตเนส ที่เป็นการบริหารกล้ามเนื้อทางจิตใจ ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น ในบทสนทนาที่ยากลำบาก หรือแม้แต่บทสนทนาทั่วๆไป ลองฝึกฟังอย่างตั้งใจ เพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อตอบโต้ การทำแบบนี้ช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งขึ้น หาเวลาอยู่กับธรรมชาติ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้อย่างมีนัยสำคัญ เราไม่จำเป็นต้องไปเดินป่าในที่ไกลๆ ถ้าเราไม่อยากไป แค่หาเวลาไปสวนสาธารณะ มองต้นไม้ใบหญ้า หรือฟังเสียงนก ก็สามารถช่วยเราได้แล้ว มีส่วนร่วมกับชุมชน การเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือชุมชนที่มีเป้าหมายร่วมกัน ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานอดิเรก กลุ่มอาสาสมัคร หรือแม้แต่ชุมชนออนไลน์ที่น่าสนใจ ฝึกมีความรู้สึกขอบคุณ การจดจ่อกับสิ่งดีๆที่มีอยู่ ช่วยปรับมุมมองและลดอิทธิพลของความคิดลบๆได้ ลองใช้เวลาวันละ สองถึงสาม นาที ทบทวนถึงสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน แล้วเราจะพบว่าจิตใจของเรานั้นค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองสบายเกินไป ข้อคิดที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า ความสบาย เช่นการกินอาหารตามใจ การนั่งอยู่เฉยๆ การหลีกเลี่ยงปัญหา มักนำไปสู่ความไม่สบายในระยะยาว เช่น โรคภัยไข้เจ็บ ความสัมพันธ์ที่เปราะบาง ในขณะที่การโอบรับความไม่สบาย หรือความเครียดน้อยๆที่เราควบคุมได้ จะนำเราไปสู่ความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่น และความสบายที่แท้จริงในชีวิต ท้ายที่สุดแล้วความเครียดอาจจะไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องหลีกหนีเสมอไป ความเครียดที่พอเหมาะก็เหมือนการลับคมมีด ยิ่งลับมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคมมากขึ้นเท่านั้น ขอให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ โอบรับความท้าทาย โอบรับความเครียดที่ดี เพื่อให้ร่างกายของคุณนั้นแข็งแรง แข็งแกร่ง และมีจิตใจที่ทรงพลัง ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ